Love and Care ด้วยรักและห่วงใย
Good Kids เพื่อคุณภาพชีวิตของหนู โดยโรงพยาบาลเด็ก Samitivej ศรีนครินทร์
คุณผู้ชมคะความกังวลนี่ไม่ดีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความกังวลจะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จจะทำอะไรก็ไม่มีความสุข เดี๋ยววันนี้เราจะมากำจัดความกังวลกันค่ะ กับแพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลนะคะ จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ความกังวลเนี่ยมีเราไม่ดีเลย
ใช่ค่ะ
จัดการยังไงดีคะ
ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ยังมีความกังวลอยู่นะคะ แล้วก็จริงๆมันก็เป็นทักษะอย่างหนึ่งที่การฝึกฝนหรือว่าการค่อยๆจัดการกับความกังวลของตัวเองเนี่ย พอฝึกๆไปก็จะดีขึ้นก็จะเก่งขึ้นนะคะ
เอา
ใช่ค่ะ เหมือนกับเราเล่นกีฬาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าฝึกบ่อยๆเนี่ยก็เก่งขึ้น การจัดการกับความกังวลก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าจริงๆแล้วความกังวลเนี่ยจริงๆมันก็มีประโยชน์กับเราเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างเช่นสมมุติว่าน้องๆกำลังจะสอบพรุ่งนี้หรือว่าสอบอาทิตย์หน้า ถ้าไม่กังวลเลยก็คงจะไม่อ่านหนังสือ ถ้าหากว่าเรากังวลแบบนิดๆเราก็จะอ่านหนังสือ แล้วก็จะพยายามก็จะขยันก็จะแอคทีฟขึ้นใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าความกังวลมันมากจนเกินไป เหมือนที่คุณหนุ่ยบอกก็คือจะกลายเป็นรนละ พอรนทีนี้ก็ทำอะไรไม่ถูกค่ะ
เออ
โอ้โห
เออ
จะอ่านตรงไหนก่อนดีเยอะไปหมด ทำอะไรไม่ถูก สุดท้ายก็เลยทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร อันดับแรกก็ต้องรู้อารมณ์ตัวเองก่อนนะคะ ว่า อ๋อ เรากำลังกังวลอยู่ ขั้นต่อไปก็คือต้องดูว่ากังวลเรื่องอะไร
อ่าแล้วพอเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพอรู้ละว่าเรื่องอะไรที่จะกังวลนะคะ ทีนี้ก็ลองมาคิดดูว่าเราจะแก้ปัญหาความกังวลใจนี้ยังไงนะคะ
อ๋อแก้ปัญหาความกังวลใจไม่ใช่แก้ปัญหาของเรื่องนั้นนะคะ
บางทีมันก็ต้องมีสองด้านเหมือนกัน เหมือนที่คุณหนุ่ยบอกนี่ดีมากเลย ก็คือแก้ที่ความกังวลใจ อันที่สองคือแก้ปัญหาตรงนั้นจริงๆนะคะ โดยมากที่ความกังวลที่มันมากขึ้นมากๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเราคิดมากจนเกินไปค่ะ บางทีเนี่ยแบบเรื่องไม่ได้แบบใหญ่อะไรมากมาย แต่ว่าพอเรากังวลปุ๊บมันก็เหมือนคิดแบบคิดฟุ้งซ่านใช่ไหมคะ คิดต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ค่ะ
อืมสมมุตินะคะเรื่องนั้นเป็นเรื่องใหญ่จริงๆแล้วก็ยังหาทางแก้ไม่ได้จริงๆเหมือนกันนะคะจะจัดการกับความกังวลในเรื่องนั้นยังไงได้คะ
ค่ะ ค่ะ ตอนที่กังวลมากๆเนี่ยบางทีเหมือนมันมืดแปดด้านเหมือนกันนะคะ บางทีเรื่องเล็กๆเนี่ยแก้ไม่ได้ เขาบอกเหมือนเส้นผมบังภูเขาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกคงต้องผ่อนคลายตัวเองก่อน
อืม
ถ้ามีวิธีหนึ่งที่แบบใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาทุกสถานที่นะคะ แล้วก็ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่หาที่ไหนสงบสงบนะคะ นั่งหลับตาหรือว่าจะลืมตาก็ได้นั่งผ่อนคลายค่ะ
อืม
พิงไปเลยค่ะ ความคิดอะไรที่มันฟุ้งซ่านออกมาก็ตัดมันออกไปนะคะ เหมือนที่ทางพุทธเราที่ใช้ก็คือเฝ้าดูลมหายใจใช่ไหมคะ
อืม อาหายใจเข้าออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สักพักหนึ่งเนี่ยก็จะพบว่าจิตใจมันสงบขึ้น ทีนี้ก็ต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเองค่ะ ต้องบอกว่าอ่ะสู้นะไม่เป็นไรค่อยๆคิดเมื่อจิตใจสงบเนี่ยปัญญาก็จะมา
หมอฝากคุณผู้ชมสักนิดถึงเรื่องของความกังวลได้ไหมคะ
ความกังวลเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะถ้าหากว่าเรารู้จักมันเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะจัดการกับมันได้ดีขึ้นและนับวันถ้าหากว่าเราฝึกฝนเรื่อยๆเราก็จะเป็นผู้จัดการกับความกังวลหรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการความกังวลนะคะ
คุณหมอก็หาวิธีธรรมชาติมาจัดการกับความกังวลด้วยเหมือนกัน เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลนะคะ คุณหมอเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นคุยกันได้บ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะ ช่วงหน้าดูสิคะ จะเป็นเรื่องอะไรใน Talk About เรื่องเล่าน่ารู้สักครู่หนึ่งค่ะ
Love and care ด้วยรักและห่วงใย